สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในวันนี้ก็มาพบกันนะคะกับคุณครู Saovanee คำแหงในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาชี้แจงงานนะคะ ก็คือจะเป็นงานในชั้นเรียนแล้วก็การบ้านนะคะ งานในชั้นเรียนนะคะ จะอยู่ในแบบฝึกหัดรายวิชาสังคมนะคะ อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ กิจกรรมที่ สามสิบห้า ศึกษาเงินในระบบเศรษฐกิจนะคะ ในหน้านี้ก็จะมี สองข้อนะคะและ ข้อแรกจะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสาม และอีกหนึ่งข้อจะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ ก็คือจะเป็นความหมายและความสำคัญของเงินนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ก็จะเป็นประเภทของเงินนะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งจะมีข้อข้อย่อยอยู่สองข้อนะคะ ส่วนในข้อที่สองก็คือให้นักเรียนนะคะ รวบรวมชื่อสกุลเงิน ของประเทศต่างๆนะคะ เขาก็จะเป็นตารางมาก็เป็นชื่อประเทศแล้วก็เป็นสกุลเงินนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยใช้สกุลเงินเป็นบาทนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนบ้าน กัมพูชานะคะ ใช้อะไร คือเราถ้าเราไม่อยากสับสนเราเราก็ต้องไล่จากประเทศที่มันใกล้ๆ เป็นไทย เป็นลาว เป็นกัมพูชา มาเลเซีย พวกนี้นะคะ เราก็ไล่มาอ่าแล้วต่อไปนะคะ งานในชั้นเรียนก็คือการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือจะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นการตอบคำถามทบทวนด้วยนะคะ ส่วนการบ้านนะคะ การบ้านจะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ เป็นข้อกาจำนวน สิบ ข้อ นะคะ แล้วก็จะมีตอบคำถาม เป็นคำถามแล้วก็ให้ตอบนะคะ อีก สาม ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดเลย แต่อย่าลืมเขียนชื่อตนเองให้เรียบร้อยนะคะ บนหัวแบบฝึกหัดเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ให้เรียบร้อย เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายลงอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ ให้แยกด้วยว่าจากหน้านี้เป็นการบ้านเลยก็เขียนว่าการบ้านเด็กหญิงขวัญจิลา อะไรแบบนี้นะคะ ทั้งสามหน้าเลยมันจะได้แยกชัดเจนว่าอ๋อนี่เป็นการบ้านนะ อันนี้เป็นงานในชั้นเรียนนะ คุณครูจะได้ดูนะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมทำการบ้านนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ